สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายแหววค่ะ มื้อนี้ก็สิมาติดสายฟุ้งฟิ้งให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องแต่กี้ก็ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็เฮ็ดงานอยู่ภูเก็ต วันนี้กลับมาบ้านแล้วค่ะพาหลานมาอยู่บ้านนอกแล้วอยู่บ้านอีสานบ้านเฮาแล้ว ยายแหววก็มีหน้าที่ เลี้ยงหลานสานตะกร้าค่ะ เลี้ยงหลานสานตะกร้าไปนำ รายได้เสริม อยู่เฮียนอยู่ซ่านกับหลาน สานกระตาสานกระเป๋าสานตะกร้าเส้นพลาสติกค่ะพี่น้องมีแววก็สิ ติดฟุ้งฟิ้ง คลิปนี้สิมาติดฟุ้งฟิ้งให้พี่น้องเบิ่ง ระหว่างสีโอรสกับพาสเทลเข้ากันบ่พี่น้อง เบิ่งให้ยายแหววเนี่ย งามบ่ค่ะหรือว่ามันจืดไป หรือสิเอาสีนี้มาใส่ สีนี้เป็นไดพี่น้อง สวยไหมคะ สีมันสดบ่ค่ะ แต่ว่า สีส้มเป็นจั่งใดพี่น้อง สีส้มงามบ่ ส้มใส่งามบ่พี่น้อง การตกแต่งกระเป๋านี่ก็แล้วแต่ เฮาสิจัดสีมาใส่กันเด้อมักไผมักเลา มักบ่คือกันค่ะ อันนี้กระเป๋าใบเล็ก กระเป๋าใบเล็ก ค่ะกระเป๋าใบเล็ก สัดส่วน อันไม่แววกับสีเบารายละเอียดค่ะสีเนี่ยขนาดของตะกร้าใบนี้นะคะ สำหรับขนาดตะกร้าใบนี้ จากนี้ขึ้นมานี่13เซนเอาแน่ๆเอาง่ายๆค่ะสำหรับมือใหม่เข้าใจง่ายๆจากนี้ขึ้นมานี่ความสูง13เซนนับเส้นค่ะนับเส้น บัดที่นี่ จากฐานตัวนี้ยาว13เส้น จากนี่มานี่13เส้นขึ้นมานี่ก็13เส้น ความกว้าง ข้างกระเป๋านี่7เซนค่ะพี่น้อง อันนี้คือขนาดนะคะ ความยาวของสายกระเป๋า13นิ้วครึ่ง13นิ้วครึ่งค่ะ เฮาเปีย4เส้นแล้วเปียออกมาแล้วให้มันได้ความยาวเอาสายยางสอดเข้าไป สายยางเฮาตัด13นิ้วครึ่ง แล้วเฮากับเปีย4เส้นสอดเข้าในสายยาง อันนี้คือขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะ กระเป๋าใบเล็ก กระเป๋าตะกร้ากระเป๋าสานเส้นพลาสติก โทนสีพาสเทล กระเป๋าถ้าเฮาเฮ็ดขึ้นมาแล้ว มันก็สิเบิ่งเป็นธรรมดาธรรมดา แสงสะท้อน มันก็สิเบิ่งเป็นธรรมดาธรรมดา แต่ว่าถ้าเฮาตกแต่ง มันก็สิดูดีกว่าเก่า อ้าว พี่น้องเปรียบเทียบค่ะ อันนี้บ่ตกแต่ง อันนี้ตกแต่ง อันนี้งามค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ตกแต่ง อันนี้ไม่ตกแต่ง กระเป๋าถ้าเฮาบ่ตกแต่งก็สิมองเป็นธรรมดา คันเฮาตกแต่งแล้วมันก็สิมีคุณค่าขึ้นมาจักหน่อย ถ้าเฮาบ่ตกแต่งราคาก็สิอยู่เบาๆ ถ้าเฮาตกแต่งขึ้นมาก็ราคาก็สิเพิ่มขึ้นมาจักหน่อย มื้อนี้มีแววกะมาติดฟุ้งฟิ้งให้พี่น้องได้เบิ่ง การติดฟุ้งฟิ้งตกแต่งกระเป๋า ง่ายๆ สำหรับมือใหม่ กาวฮ้อนเฮาก็แปะใส่กระเป๋า เฮาก็เอาสายฟุ้งฟิ้งมาแหนบ พี่น้องสนใจก็เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้เด้อค่ะ แล้วก็บีบกาวไป บีบหนาๆ เด้อค่ะพี่น้อง บีบหนาๆ มันจั่งบ่หลุด หลังจากที่เฮาติดรอบมาแล้ว ริมข้างนั้นริมข้างนี้มาจอดกัน เฮาก็ตัดออกค่ะ ลวกแขนข่อย ลวกนิ้วข่อย เป็นไงคะพี่น้อง ตกแต่งแล้วงามบ่ค่ะ เบิ่งกล้องใหม่ก่อน คันบ่ตกแต่งมันก็สิเป็นกระเป๋าธรรมดาธรรมดา เสร็จไปแล้วหนึ่งใบ อันนี้คือวิธีการติดสายฟุ้งฟิ้งตกแต่งขอบตะกร้า หรือว่ากระเป๋าเส้นพลาสติกค่ะ นี่ก็สิไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้บ่ได้ติดฟุ้งฟิ้งหรอก สิเป็นกระเป๋าแบบเรียบร้อยเรียบร้อย ของวัยกลางคนค่ะ วัยรุ่นก็ถือได้คือกันละว่า อันนี้คันเราไปติดฟุ้งฟิ้งนี่มันติดบ่ได้ เพราะว่ามันสิติดขอบสายกระเป๋าตัวนี้ เพราะว่ากระเป๋าเขานี่เฮ็ดโชว์มาแล้ว เฮ็ดสวยมาแล้วค่ะ เราบ่สามารถจะไปปิดสวยของเขาได้ มันบ่คืออันนี้ นี่มันบ่คือตัวนี้ ตัวนี้เราติดมาได้ ขอบมันเราติดมาได้ แต่สำหรับตัวนี้มันติดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าสายกระเป๋าเป็นสายสำเร็จ เขาเฮ็ดโชว์มาแล้ว เราก็เลยต้องเอาแบบเรียบๆ สวยแบบเรียบๆ ค่ะ อันนี้สวยแบบน่ารัก อันนี้คืองานรายได้เสริมของยายแหวว ช่วงเลี้ยงหลาน กะสิมีสานกะต่าน้อย สานกระเป๋าเส้นพลาสติกจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง จ้ะ ค่ะ สำหรับราคานะคะ สำหรับราคา อันนี้ราคากระเป๋า แต่ว่าบ่ได้บวกเพิ่มราคาส่ง ถ้าราคาส่งกะคือพี่น้องจ่ายเองค่ะพี่น้อง ถ้ายายแหววจ่ายก็สิแพงขึ้นมาจักหน่อย คันพี่น้องจ่ายเองก็สิได้รู้จักว่ามันแพงส่ำใด มันถูกส่ำใด มันสิมีราคาส่งค่ะ อันนี้มีราคาส่ง ทีมเฮาสามารถสานส่งให้ลูกค้าได้ ลูกค้าสั่งเป็นพันก็ได้ เป็นหลักร้อยก็ได้ค่ะพี่น้อง ยายแหววเฮ็ดบ่ทันก็สิมีทีมงานอยู่ในหมู่บ้านเฮ็ดซอยกัน พี่น้องสนใจสั่งมาค่ะ 0883059051 ช่องยายแหวว Channel ค่ะ อันนี้ก็สิมีอีกสีเรียบๆ สีบ่สด ฝนตกฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้อง เฮาก็มีรายได้อยู่ในเฮือนเฮา เฮานั่งสานกะต่าแม่นฝนสิฮำ ฟ้าสิเหลี่ยม ฟ้าสิฮ้อง ฝนสิตก เฮาก็ยังเฮ็ดได้พี่น้อง รายได้จากกระเป๋าสานเส้นพลาสติกนี่ก็เป็นรายได้ที่ดีค่ะพี่น้อง มีออเดอร์ประจำ ยายแหววกะมีออเดอร์ประจำค่ะ เฮ็ดบ่หวาดบ่ไหวพุ้นล่ะ หาลางเทื่อเฮ็ดบ่ทันเพิ่น เพิ่นก็สั่งทางอื่น ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ยายแหววก็มา รีวิวกระเป๋า แล้วก็ติดสายฟุ้งฟิ้งให้พี่น้องได้รับชม ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ถ้าพี่น้องสนใจก็คอมเมนต์มาหรือว่า โทรมาหายายแหวว ยายแหวว ก็สิให้เบอร์โทรไปคือเบอร์โทรติดต่อได้ก็คือ 0883059051 ช่องทาง YouTube นะคะ พี่น้องท่านใดเบิ่งช่องแล้ว ก็สามารถโทรมาติดต่อได้สอบถามราคาสอบถามตะกร้า ว่าสิเอาขนาดไหน สิเอาแบบใด รุ่นน้อยรุ่นใหญ่มีหมด อันนี้เอามาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแต่กระเป๋าใบเล็ก จั่งซี้ใบใหญ่ก็มีอยู่ค่ะ พี่น้องสนใจก็โทรมาคุยได้ค่ะ ปืนยิงกาวเนี่ยเราก็เอาเบอร์ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเบอร์น้อยก็ได้อยู่แต่ว่ามันช้า เวลาเฮ็ดงานมันช้าค่ะ การซื้อเส้นพลาสติกพี่น้องสนใจก็คันหาหม้องซื้อบ่ได้ก็ โทรมาหายายแหววยายแหววก็สิให้เบอร์โทรร้าน มีพี่น้องหลายคนโทรมาหายายแหววว่า ซื้อเส้นมาแต่ไส อุปกรณ์ต่างๆนี่ซื้ออยู่ร้านใดยายแหววก็ บอกเขาเจ้าไปทาง เบอร์โทรศัพท์นั่นล่ะค่ะเขาเจ้าโทรมาก็บอกเขาเจ้าหลายพี่น้องหลายคนอยู่ FC หลายคนอยู่โทรมา เพิ่นก็เบิ่งคลิปแม่ยายแหววนี่ล่ะเพิ่น มี ข้อสงสัยถามข้อมูลถามแล้วก็โทรมา ก็บอกเขาเจ้าไป ถ้าอยากได้ก็ กลิ้งกลางมาหาแม่ยายแหววเลย เพราะว่าราคานี่ อันราคาตกแต่งแบบนี้ก็ราคาอีกราคาหนึ่ง ราคาจั่งซี้ก็อีกราคาหนึ่ง ถ้าพี่น้องมาเบิ่งคลิปในคลิปนี้แล้วถ้าสนใจก็โทรมาสิอธิบายให้ฟัง แบบนี้กับแบบนี้ราคาต่างกันไม่เหมือนกัน 0883059051 เบอร์ยายแหววค่ะ แล้วแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย ติดฟุ้งฟิ้ง ถ้าเฮาอยากเอาการ์ตูนมาใส่ก็ได้ ติดการ์ตูนหรือว่าผูกโบ ประดับขึ้นมาอีกก็ได้ แต่ว่ามันก็เพิ่มมูลค่าขึ้นมา เฮาขายในราคาเบาๆ ขายให้ในราคาที่ซื้อกันง่าย ขายกันง่าย เฮาบ่ได้ขายแพง ส่ำนี้มันก็พอถือได้อยู่ดอกพี่น้อง บางเทื่อเฮาก็บ่จำเป็นสิได้เอาไปตกแต่งกะด้อกะเดี้ยดอก ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปรีวิวกระเป๋าติดสายฟุ้งฟิ้งให้พี่น้องได้รับชมคลิปนี้ก็ ยายแหววก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่อีกคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ